สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-Net นะครับ คลิปนี้เรามาอัปเดตโปรโมชั่นของเครือข่าย dtac กันครับ โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-Net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-Net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
ฮัก เน็ต
อัปเดตล่าสุดโปรโมชั่นชุดนี้ เป็นโปรโมชั่นสำหรับซิมใหม่ที่เปิดใช้งานไม่เกิน เจ็ด วัน เครือข่าย dtac ระบบเติมเงินนะครับ สามารถสมัครใช้งานได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบนี้คัดมาให้ สาม ช่วงความเร็วนะครับ คือ ยี่สิบ เมก สิบ เมก และ สี่ เมก แต่จะไม่มีโทรฟรีแถมมาให้นะครับ เราสามารถสมัครเพิ่มเติมภายหลังได้ หลังจากสมัครโปรเน็ตไม่อั้นไม่จำกัดไปแล้ว มาดูรายละเอียดในแต่ละช่วงความเร็วกันได้เลยครับ ตัวเลือกที่ หนึ่ง เน็ตความเร็ว ยี่สิบ เมก แบบไม่อั้นไม่ลดสปีด ไม่จำกัดการใช้งาน อายุใช้งานต่อรอบ สามสิบ วัน ระบบต่ออายุให้อัตโนมัติ หก รอบหรือ หก เดือนนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมภาษีแล้ว สนใจสมัครใช้งาน กด ดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน สองเก้าเก้า สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกได้เลยครับ ตัวเลือกที่สอง เน็ตความเร็ว สิบ เมก แบบไม่อั้นไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณการใช้งาน ตัวนี้อายุใช้งานต่อรอบ สามสิบ วัน ระบบต่ออายุให้อัตโนมัติ หก รอบหรือ หก เดือนนะครับ ราคาอยู่ที่ สองร้อย บาท รวมภาษี ตัวนี้ สิบ เมกนะครับ สนใจสมัครใช้งาน กด ดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน สี่สี่หก สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ตัวเลือกที่สามนะครับ เน็ตความเร็ว สี่ เมก แบบไม่อั้นไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณการใช้งาน อายุใช้งานต่อรอบ สามสิบ วัน ระบบต่ออายุให้อัตโนมัติ หก รอบหรือ หก เดือน ตัวนี้ความเร็ว สี่ เมกนะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กด ดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน สี่สี่ห้า สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกได้เลยครับ อย่างที่แจ้งในตอนแรกนะครับ ว่าโปรโมชั่นชุดนี้ไม่มีโทรฟรีแถมมาให้ แต่เราสามารถสมัครเพิ่มเติมได้ เรามาดูรายละเอียดสำหรับโปรโทรฟรีกันครับ โปรเสริมโทรฟรีทุกเครือข่าย ครั้งละ สิบห้า นาที ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ความหมายก็คือ เราสามารถโทรได้ สิบห้า นาทีแบบฟรีนะครับ หลังจากเกิน สิบห้า นาที ระบบจะคิดเงินตามจริง เทคนิคการใช้งานแบบไม่เสียเงินก็คือ เมื่อเราโทรใกล้จะถึง สิบห้า นาทีแล้ว ให้เรากดวางสาย แล้วค่อยกดโทรออกใหม่ครับ ทำแบบนี้จะไม่เสียเงิน ตัวนี้นะครับ โทรฟรีทุกเครือข่าย ครั้งละ สิบห้า นาที ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อายุการใช้งานต่อรอบ สามสิบ วัน ระบบต่ออายุให้อัตโนมัติ สาม รอบ หรือ สาม เดือน ราคา ห้าสิบ บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กด ดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน เก้าศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ โปรโทรฟรีจะสามารถสมัครใช้งานได้หลังจากที่เรากดสมัครตัวโปรเน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดแล้วนะครับ ติดตาม ทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-Net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ